สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะกลับมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยนะคะเรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะมาดูกันที่การเปิดรับสมัครอาจารย์ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษจำนวน1อัตราค่ะ โดยทางคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครนะคะได้เปิดรับสมัครอาจารย์สาขาวิชาภาษาอังกฤษจำนวน1อัตราอัตราเงินเดือน 33,810 บาทพร้อมสวัสดิการอื่นๆคุณวุฒิปริญญาเอกด้านภาษาอังกฤษภาษาศาสตร์ประยุกต์สื่อสารและเทคโนโลยีการสอนภาษาอังกฤษภาษาและการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมภาษาอังกฤษศึกษาภาษาอังกฤษเพื่อการพัฒนาวิชาชีพภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระหว่างประเทศหรือทางด้านภาษาอังกฤษอื่นๆที่เกี่ยวข้องและมีคุณวุฒิปริญญาโทและปริญญาตรีทางด้านภาษาอังกฤษหรือที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษค่ะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนนักศึกษานะคะจัดทำการสอนมคอ3และมคอ5ปฏิบัติหน้าที่บริการวิชาการและสังคมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและทำงานวิจัยในสาขาที่กำหนดค่ะสำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครนะคะสามารถสมัครได้เลยผ่านทางเว็บไซต์ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2568 โดยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ rmutp.ac.th ค่ะจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะก็จะมีข้อความนะคะเขียนไว้ว่าร่วมงานกับเราคลิกเข้าไปเลือกสมัครตำแหน่งอาจารย์จากคณะศิลปศาสตร์กันได้เลยหรือถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามได้ที่หมายเลข 02 665 3777 ต่อไปที่ 8352 ค่ะ มาดูกันต่อที่การเปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทนะคะสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการค่ะ โดยทางคณะศิลปศาสตร์นะคะขอเชิญชวนผู้สนใจจะเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทเปิดประตูสู่อนาคตในอุตสาหกรรมการบริการค่ะ ในสาขาวิชาการจัดการการโรงแรมการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการเพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะและความรู้ที่จำเป็นในการเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะโดยหลักสูตรของทางคณะศิลปศาสตร์นะคะระดับปริญญาโทนี้ค่ะก็จะเป็นการสอนโดยอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ตรงในอุตสาหกรรมการโรงแรมการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการรวมทั้งยังจะมีการเชิญวิทยากรจากองค์กรชั้นนำเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้รับความรู้ที่ทันสมัย แล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาด โดยการเรียนในหลักสูตรนี้ค่ะ ไม่เพียงแต่จะช่วยพัฒนาความรู้และทักษะ แต่ว่ายังจะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนนั้น ได้สร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมรุ่น และผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตด้วย โดยการเรียนการสอนนะคะก็ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นค่ะ โดยเราเข้าใจถึงความสำคัญของการจัดการเวลาในชีวิตประจำวันของนักศึกษา ซึ่งหลักสูตรของเรานะคะก็จะมีการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ใช้เวลาการเรียนในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ เพื่อให้คุณนั้นสามารถเรียนรู้ได้อย่างสะดวกในวันหยุด แล้วก็ทำงานไปด้วยได้ค่ะ สามารถสมัครเรียนได้เลยนะคะตั้งแต่วันนี้เพื่อเริ่มต้นเส้นทางสู่ความสำเร็จในอุตสาหกรรมการบริการ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่สนใจหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการโรงแรม การท่องเที่ยวและธุรกิจบริการคณะศิลปศาสตร์ ตอนนี้ก็มีหลักสูตรให้เลือก 2 แผนด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นแผนวิทยานิพนธ์นะคะ เรียน 2 เทอม แล้วก็ทำวิทยานิพนธ์ 2 เทอมก็รวม 2 ปีค่ะ ส่วนอีกหนึ่งแผนนะคะก็จะเป็นแผน IS ซึ่ง IS นี้ก็จะเรียน 2 เทอมบวก 1 ซัมเมอร์ แล้วก็ทำ IS อีก 2 เทอมบวก 1 ซัมเมอร์ รวมแล้วก็ 2 ปีเช่นเดียวกัน โดยแผนที่ 1 ค่ะ ทำวิทยานิพนธ์ก็จะเรียน coursework 24 หน่วยกิต ทำวิทยานิพนธ์ 12 หน่วยกิต รวมทั้งหมด 36 หน่วยกิตค่ะ ส่วนแผนที่ 2 ทำ IS นะคะ ก็จะ 36 หน่วยกิตเช่นเดียวกัน ก็จะแบ่งเป็น coursework 30 หน่วยกิต แล้วก็ทำ IS อีก 6 หน่วยกิตด้วยกันค่ะ ส่วนค่าเทอมก็จะเป็นการเหมาจ่ายรวมแล้ว 192,000 บาทนะคะ สามารถแบ่งชำระได้โดย 1 ภาคเรียนแบ่งจ่าย 2 งวดได้ค่ะ โดยแผนแรกนะคะที่จะเป็นวิทยานิพนธ์ค่ะ 4 เทอมนะคะ เทอมละ 48,000 บาท สามารถผ่อนชำระได้งวดละ 24,000 บาทต่อเทอมค่ะ ส่วนแผนที่ 2 IS นะคะก็จะเรียน 6 เทอมค่ะ จ่ายค่าเทอม 4 เทอม เฉพาะในเทอมปกติก็คือเทอมละ 48,000 บาท ซัมเมอร์ไม่ต้องจ่ายค่ะ แล้วก็ผ่อนชำระได้ 2 งวดเช่นเดียวกันต่อเทอมค่ะ ก็คืองวดละ 24,000 บาท เวลาเรียนนะคะ coursework เนี่ยจะเรียนเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เท่านั้น จะไม่ได้ใช้เวลาตอนเย็นของวันธรรมดามาเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนนั้นสามารถไปทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ค่อยมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ หากว่าใครที่สนใจหลักสูตรนี้ของทางคณะศิลปศาสตร์นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สมัครเรียนได้นะคะ ที่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุทธภูมิสุวรรณเวชค่ะ สามารถที่จะแอดไลน์ได้นะคะที่ยุทธภูมิ .s 5335 หรือจะติดต่อที่ประธานหลักสูตรปริญญาโทก็ได้ค่ะ ดร.ภกามาศชัยรัตน์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 0809656415 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาของราชมงคลพระนครด้วยค่ะ ที่รับรางวัลต้นแบบของความดี รางวัลเพชรรัตนชาติสดุดีครั้งที่ 5 ค่ะ ราชมงคลพระนครค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับนักศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการคัดสรรมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ ให้ได้รับรางวัลเพชรรัตนชาติสดุดีครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 ค่ะ ประกอบไปด้วยนายอาทิตย์ฉ่ำพรมราชนะคะจากคณะศิลปศาสตร์ รับรางวัลสาขาเกียรติคุณเยาวชนต้นแบบดีเด่น ด้านส่งเสริมการกีฬาและนันทนาการ นางสาวอาริสาปลอดภัยค่ะ จากคณะบริหารธุรกิจ รับรางวัลสาขาต้นแบบเยาวชน ด้านวิชาชีพการบัญชีดีเด่น และนางสาวปิ่นสุธากลุนดิถีค่ะ จากคณะบริหารธุรกิจ รับรางวัลสาขาเกียรติคุณเยาวชนต้นแบบดีเด่น ด้านส่งเสริมพัฒนาอาชีพภูมิปัญญาไทย และนวัตกรรมไทยสู่สากล โดยรางวัลดังกล่าวค่ะ ก็จะเป็นการยกย่องสรรเสริญครู บุคคลทั่วไป เด็ก นิสิตนักศึกษา องค์กรภาครัฐและเอกชนที่มีความรู้ความสามารถ ผลงานโดดเด่น มีความเชี่ยวชาญ คุณธรรม และความรักในวิชาชีพ ซึ่งเป็นต้นแบบของความดีและก็ความสำเร็จที่ควรได้รับการยกย่องค่ะสำหรับพิธีมอบรางวัลเพชรรัตนชาติสดุดีครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ